เดิมแผ่นดินเมืองจีนทั้งปวงนั้น เป็นสุขมาช้านานแล้วก็เป็นศึก ครั้นศึกสงบแล้วก็เป็นสุข มีพระมหากษัตริย์ทรงพระนามพระเจ้าจิวบูออง และพระวงศ์ได้เสวยราชย์ต่อๆลงมาเป็นหลาย พระองค์ได้ความสุขมาถึง700 ปี จึงมีผู้ตั้งแข็งเมืองถึง7หัวเมือง ครั้งนั้นพระเจ้าจินอองได้เสวยราชย์ในเมืองจินกกให้ไปตีเอาหัวเมืองทั้ง7นั้นเข้าอยู่ในอาณาจักรพระเจ้าจินอองทั้งสิ้น ครั้นอยู่มาพระเจ้าจินอองเสียแก่ฮั่นชอ แล้วฮั่นโกโจกับฮั่นชอรบกัน จึงได้ราชสมบัติแก่ฮั่นโกโจ ฮั่นโกโจ และพระราชวงศ์ได้เสวยราชสมบัติต่อๆมาในแผ่นดินจีนนั้นถึง12องค์ มีขุนนางคนหนึ่งชื่ออองมัง เป็นขบถชิงเอาราชสมบัติได้ เป็นเจ้าแผ่นดินอยู่18 ปี แล้วจึงมีหลานพระเจ้าฮั่นโกโจชื่อฮั่นกองบู จับอองมังฆ่าเสียชิงเอาราชสมบัติได้เสวยราชสืบวงศ์มา12องค์ พระองค์ได้เสวยราชที่สุดนั้น ทรงพระนามพระเจ้าเฮียนเต้ จึงแตกเป็น3เมือง ภาษาจีนเรียกว่าสามก๊กเหตุทั้งนี้เพราะพระเจ้าฮั่นเต้หาพระราชบุตรมิได้ ขอเลนเต้มาเลี้ยง จนเลนเต้ได้เสวยราชมีพระราชบุตร2องค์ ชื่อหองจูเปียน1หองจูเหียบ1และเมืองพระเจ้าเลนเต้เสวยราชนั้นมิได้ตั้งอยู่ในโบราณราชประเพณี และมิได้คบหาคนสัตธรรม เชื่อถือแต่คนอันเป็นอาสัตประพฤติแต่ตามอาเพอใจ แห่งพระองค์เสียราชประเพณีไป จึงมีขันทีผู้ใหญ่คนหนึ่งชื่อเทาเจียดกับพวกขันทีทั้งปวง เห็นว่าพระเจ้าเลนเต้รักใคร่ไว้พระทัย จึงคิดกันกระท่าการหยาบช้าต่างๆ แต่บรรดาราชกิจสิ่งใดนั้น ขันทีว่ากล่าวเอาผิด เป็นชอบ ขุนนางและอาณาประชาราษฎรได้ความเดือดร้อนนัก จึงมีขุนนางผู้ใหญ่ทั้งสองชื่อเตาบูตันผวน เห็นผิดคิดอ่านจะจับขันทีฆ่าเสีย เทาเจียดขันทีรู้ตัวจึง ให้พรรคพวกจับเตาบูตันผวนไปฆ่าเสีย เทาเจียดแล พวกขันทีทั้งปวงยิ่งท่าการกำเริบขึ้นกว่าแต่ก่อนครั้นอยู่มาพระเจ้าเลนเต้เสวยราชสมบัติได้12 ปี พ.ศ. 722 นะ เดือน4ขึ้น15ค่ำเสด็จอยู่บนพระเก้าอี้ณพระที่นั่งอุ่นตกเตี้ยน เวลาตะวันเที่ยงเกิดลมพายุหนัก มีงูสีเขียวใหญ่ตกลงมา พันอยู่ที่เท้าพระเก้าอี้ซึ่งเสด็จอยู่นั้น พระเจ้าเลนเต้ตกพระทัยล้มลงจากพระเก้าอี้หาพระสติมิได้ ชาวรักษาพระองค์เข้าช่วยพยุงเชิญเสด็จเข้าไปที่ข้างใน บรรดาขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยซึ่งเฝ้าอยู่นั้น เห็นงูก็ตกใจกลัวต่างคนก็วิ่งหนีไป อยู่หน่อยหนึ่งงูนั้นก็หายไป จึงเกิดฟ้าร้องฝนตกหาใหญ่ ลูกเห็บตกลงตึก และเรือนราษฎรทั้งปวงหักทลายเป็นอันมาก จนเวลาเที่ยงคืนฝนจึงหยุด ครั้นอยู่มาได้4 ปี พ.ศ. 726 ในเดือนยี่ เมืองหลกเอียงแผ่นดินไหว น้ำทะเลเกิดใหญ่ท่วมตึกและเรือนอาณาประชาราษฎร ซึ่งอยู่ตีนท่านั้นถล่มลอยไปเป็นอันมาก ไก่ตัวเมียกลายเป็นตัวผู้ครั้นถึงเดือน6ขึ้นค่าหนึ่ง เกิดนิมิตเป็นควันเพลิงพุ่งขึ้นไปสูงประมาณ20 วา แล้วควันเพลิงนั้นพุ่งเข้าไปในพระที่นั่งอุ่นตกเตี้ยน ครั้นในเดือน7เกิดนิมิตรัศมีรุ้งตกลงในพระราชวัง และเข้ารันสัวสูงใหญ่บันดาลแตกทลายลง พระเจ้าเลนเต้จึงถามขุนนางทั้งปวงว่า นิมิตวิปริตดังนี้จะดีร้ายประการใด ยี่หลงขุนนางจึงเขียนหนังสือลับกราบทูลว่าเหตุทั้งปวงนี้เพราะขันทีประพฤติล่วงพระราชอาญาจึงเกิดนิมิตให้พระองค์ปรากฏ พระเจ้าเลนเต้เห็นหนังสือนั้นทอดพระทัยอยู่มิได้ตรัสประการใดแล้วเสด็จลุกขึ้นผลัดฉลองพระองค์ใหม่เทาเจียดขันทีเฝ้าอยู่หลังพระที่นั่งมองเห็นหนังสือนั้นจึงคิดอ่านกับพรรคพวกว่าจะหาความผิดข้อใหญ่ใส่โทษยี่หลงให้ออกจากที่ขุนนางและพวกเทาเจียดขันทีซึ่งเป็นผู้ใหญ่นั้น9 คนชื่อเตียวตงหนึ่งเตียวเหยียงหนึ่งฮองสีหนึ่งต่วนกุยหนึ่งเหาล่าหนึ่งเกียนสิบหนึ่งเฮหุยหนึ่งกกเสงหนึ่งเชียกงหนึ่งเป็น10 คนทั้งเทาเจียดถ้าขุนนางผู้ใดมีได้อยู่ในโอวาทก็ให้ถอดเสียผู้ใดอยู่ในบังคับบัญชานั้นก็ให้ยกตั้งแต่งขึ้นและเทาเจียดกับพวก9 คนนั้นตั้งชื่อตัวเป็น10เสียงสีและพระเจ้าเลนเต้นั้นเชื่อถือถ้อยคาเตียวเหยียงเรียกเป็นบิดาเลี้ยงราชการกฎหมายแผ่นดินก็ผันแปรไปอาณาประชาราษฎรทั้งปวงได้ความเดือดร้อนเกิดโจรผู้ร้ายปล้นสะดมเป็นอันมากฝ่ายเมืองกินกะกุนนั้นมีชายพี่น้อง3 คนชื่อเตียวกกหนึ่งเตียวโป้หนึ่งเตียวเหลียงหนึ่งและเตียวกกนั้นไปเที่ยวหายาบนภูเขาพบคนแก่คนหนึ่งผิวหน้านั้นเหมือนทารกจักษุนั้นเหลืองมือถือไม้เท้าคนนั้นพาเตียวกกเข้าไปในถาจึงให้หนังสือตารา3 ฉบับชื่อไทยแผงยาวสุดแล้วว่าตารานี้ท่านเอาไปช่วยท่านุบารุงคนทั้งปวงให้อยู่เย็นเป็นสุขถ้าตัวคิดร้ายมีซื่อตรงต่อแผ่นดินภัยอันตรายจะถึงตัวเตียวกกกราบไหว้แล้วจึงถามว่าท่านนี้ชื่อใดคนแก่นั้นจึงบอกว่าเราเป็นเทวดาบอกแล้วก็เป็นลมหายไปฝ่ายเตียวกกก็กลับมาบ้านจึงเรียนตามตาราทั้งกลางวันกลางคืนก็เรียกลมเรียกฝนได้สารพัดทุกประการจึงตั้งตัวเป็นอโตยินแปลภาษาไทยว่าพราหมณ์มีความรู้ครั้งนั้นหาหลงเมืองกินกะกุนชาวเมืองทั้งปวงเกิดความไข้เตียวกกจึงเขียนเลขยันตามตาราไปแจกให้ชาวเมืองบาบัดความไข้คนก็นับถือเตียวกกมาเป็นศิษย์ให้สั่งสอนอยู่ประมาณ100 เศษเตียวกกจึงไปเที่ยวรักษาไข้ตามเมืองใหญ่น้อยคนทั้งปวงได้เลขยันซึ่งเตียวกกให้นั้นความไข้อันตรายนั้นก็หายชาวเมืองทั้งนั้นก็นับถือไปอยู่เป็นศิษย์เตียวกกทวีมากขึ้นทุกวันเตียวกกครั้นมีศิษย์มากแล้วจึงตั้งศิษย์ไว้เป็นนายบ้านซ่อง30 ตำบล ตำบลใหญ่คนประมาณ10,000 เศษตำบลน้อยมีคนประมาณ 6,000 7,000 มีนายคุมไพ่มีธงสาหรับหลบศึกทุกตำบลเตียวกกตั้งตัวเป็นจงกุลแปลว่าพระยาแล้วจึงแต่งอุบายให้ปรากฏไปว่าแผ่นดินจะผันแปรปรวนไปแล้วจะมีผู้มีบุญมาครองแผ่นดินใหม่บ้านเมืองจะเป็นสุขแล้วให้เอาปูนขาวเขียนเป็นอักษรไว้ที่ประตูบ้านเรือน2 ตัวอักษรว่าปีชวดบ้านเมืองจะเป็นสุขและเมืองเชียงจิ๋วเมืองอิวจิ๋วเมืองชิวจิ๋วเมืองเกงจิ๋วเมืองยังจิ๋วเมืองกุนจิ๋ว เมืองอิจิ๋ว ชาวเมืองทั้ง8เมืองนี้นับถือเขียนเอาชื่อเตียวกกไว้บูชาทุกบ้านเรือน เตียวกกจึงใช้ม้าอ้วนยี่เอาเงินทองไปให้ฮองสีขันทีเป็นกำนัน แล้วม้าอ้วนยี่บอกความลับแก่ฮองสีขันทีว่า เตียวกกสั่งมาว่าให้ฮองสีช่วยท่าการเป็นไส้ศึกในเมือง แล้วเตียวกกจึงคิดอ่านกับน้องชายสองคนว่า ถ้าจะคิดอ่านการสิ่งใดเอาใจไพร่เป็นประมาณ บัดนี้ชาวเมืองทั้ง8เมืองก็หลักใคร่นับถืออยู่ในโอวาทเราสิ้นแล้ว เมื่อการพร้อมชนี้ควรจะคิดเอาแผ่นดิน ครั้นจะมีคิดการบัดนี้ก็เสียได้ดูมีควร น้องสองคนก็ยอมด้วย เตียวกกจึงซ่องสุมทหาร และเครื่องสตราวุธพร้อมเตรียมไว้ ถึงการหนดแล้วจะได้ท่าการสดวบ